ทั่วโลกตาตื่น เปิดภาพลิซ่าเฟรเดริกควงคู่ดินเนอร์ร้านดังในปารีส แฟนคลับทั่วโลกยังคงจับตามองความสัมพันธ์สำหรับคู่ของศิลปินระดับโลก ลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าและลิสามโนบาล กับนักธุรกิจหนุ่มเฟรเดริกอาร์โนลด์ทายาทมหาเศรษฐีเครือแบรนด์หรู LVMH โดยก่อนหน้านี้ตัวแทนของค่าย YG Entertainment ต้นสังกัดของ Blackpink ได้ออกมาเปิดเผยข่าวการเดทของลิซ่าเป็นครั้งแรกว่า ทางค่ายไม่สามารถยืนยันเกี่ยวกับข่าวเดทของลิซ่าได้ ล่าสุดสาวลิซ่าทำเซอร์ไพรส์แฟนๆ ด้วยการบินเดี่ยวไปประเทศฝรั่งเศส เพื่อขึ้นแสดงร่วมกับ Crazy Horse Paris คาบาเร่ชั้นนำระดับตำนานของฝรั่งเศส เมื่อลิซ่าเดินทางมาถึงปารีสก็มีทีมการ์ดประกบทันที แถมยังมีคนตาดีเห็นมหาเศรษฐีหนุ่มเฟเดริกอาร์โนที่กำลังมีข่าวกำลังเดทกับเจ้าตัว มานั่งคอยอยู่ในรถที่มารับนักร้องสาวอีกด้วยสำหรับโชว์คาบาเร่ดังกล่าว มีทั้งเหล่าแฟนๆ และเพื่อนสมาชิกในวงแบล็คพิงค์รวมถึงคนบันเทิงทั่วโลก มาร่วมให้กำลังใจและร่วมชมโชว์ครั้งนี้ และที่สำคัญคือหนุ่มเฟเดริกอาร์โนก็มาร่วมชมโชว์พร้อมกับครอบครัว มีทั้งคุณพ่อคุณแม่ และน้องชายด้วยเช่นกัน นี่จึงถือเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ของทั้งคู่อย่างชัดเจนเลยทีเดียว ล่าสุด มีผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพถ่ายของลิซ่าแบล็คพิงค์กับเฟเดริกอาร์โนควงคู่ไปดินเนอร์ที่ร้านคาเวียร์คาสเพียในกรุงปารีสเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งในภาพดังกล่าว มีพิธีกรชาวไทยชื่อดังอย่างวูดดี้และสามีอยู่ในเฟรมด้วย โดยมีการระบุแคปชั่นว่า Frederick and Lisa of Blackpink Dinner Tonight at Caviar Kaspia Restaurant มีรายงานว่าทั้งคู่ใช้เวลารับประทานอาหารด้วยกัน ท่ามกลางเหล่าบอดี้การ์ดหลายคนที่คอยรักษาความปลอดภัย เรียกว่าเป็นภาพที่มีความชัดเจนอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีโมเมนต์ที่ลิซ่าได้โบกมือทักทายแฟนๆ ด้านนอกร้านอาหารอีกด้วย ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่ปกปิดความสัมพันธ์ แต่ก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันอย่างชัดเจนเช่นกัน อย่างไรก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ